สวัสดีครับผม Smith Lopez ครับผม stream อยู่ที่ Nimo TV ครับ กูพูดไม่คือว่ะพี่สมิธมึงอย่าเอากูลงเลยอย่าอายเขา
สกอตยังอยู่ครับ ถ้าออกเรารอไงสองแสน
ฮัลโหลครับใช้ระบบ
ตำรวจ
automatic ไหมครับ
ไอ้เหี้ยชีฟไอ้เหี้ยแล้วกูจะไป
มีเหรอมีเหรอ
นี่ครับ
ยังไงอะเพื่อน
เปิดระบบดิเปิดระบบดิ
อุ้มกูดิ
ระบบ automatic ขับรถ
อุ้มกูดิ
แป๊บนึงเอาระบบ automatic อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บ
แป๊บ
เอาระบบ
นึงนะครับ
นึงครับ
automatic อยู่
แป๊บนึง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 นะ
มันมีระบบ automatic ครับ
แป๊บนึงครับผมขอเปิดจาวิทครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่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 
ขออนุญาตเปิดจาวิท
โดดนะอย่าโดดนะ
เปิดจาวิทเปิดจาวิทอยู่
ขออนุญาตเปิดจาวิทครับ
จาวิทขับอยู่จาวิทลุย
ไม่มีในโต๊ะ
เออเดี๋ยวเฮีย
ไอชิปในโตกิซาลีน ในโตกิซาลีนแล้วเราเราแบบเราลงรถมันก็หายหรอ
ไม่รู้อ่ะ นั่น
ไม่หาย
ระบบนี้ได้ผลเวอร์มาตามมาคันนึง
เฮียจาวิท
เฮ้ยโอ้โหเสียงน้ำดังชุ่ม เวอร์
โอ้โคตรเวอร์
เวอร์
โหโอ้โหเป็นการหลอกที่เก่งมากไอ้เหี้ย
แป๊บนึงตำรวจแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้โลกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง relax relax โอ
แป๊บ
้เย่ เกิน
กูสามคันเอ้ยกูสองลูกด้วยเพื่อน เฮ้ยสี่สี่สี่คันแล้ว
Automatic
โอ้ยตำรวจอย่าบัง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 
จะมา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 
อย่าบังอย่าบังเลนอย่าบังเลน เฮ้ยสี่คันนี้ต้องลดค่าปรับแล้วเนี่ยสี่คันนี้ต้องลดค่าปรับแล้วเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห เว้ยตำรวจตามมา
เวอร์เวอร์เวอร์
มันมีคันหนึ่งตามมา
เฮ้ย
เย้เอาตอนอย่างนี้ได้ผลไวช่าจาวินเรื่องสุดยอดหรอ เย็ด
เฮ้ย
Diamond dangling,
จกตาจกตา
bag full of money we strangling.
จาวินหาที่จบก่อนดิ
Hey, try me all the above cause you can't get in. I don't want no problem because me professional.
มันขับเซียนเอาไว้เอากูขับที่เกมมาแล้วเนี่
Making shit.
ย
Thank you. Haters take your
สกอตมึงถึงยังอ่ะ สกอตมึงถึงยัง
อะไรนะเพื่อน
มึงถึงยัง
โอ้โหกูถึงอะไรจริงๆว่ากูถึงตั้งแต่วันที่สิบห้าสิบสองอะ
อ๋อ แล้วไอชิปอ่ะไอชิปถึงยัง
ถึงอะไรอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ได้หมื่นหน้าเอง
ยอดอะ
อ๋อ
น้อยอ่ะ
เออ
แต่ก๊อตอมเยอะไงไม่แม่ง
เรื่องกูอมมันปากเปียกปากแฉะหมดแล้ว
รามวันนี้น่าจะไม่ stream มั้งเห็นรามมันโพสต์อยู่อะครับ
ก็คือครับอมกึ่ง
เด็ดตำรวจมันมาว่ะ
ไม่ถามก่อนได้อะ
เฮ้ยมันยิงขึ้นมา
มันปัญญาอ่อนเปล่าวะ
ถ้ากูรอดพากูไปตู้ด่วนไอสัตว์ห้าลูก
แบกด้วยแบกด้วย มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ทันเอาดิ
สจอยในบัมบัม
แบบนี้ดิคุณตำรวจ
เฮ้ยโหยิงเลยรีบไปไหนเนี่ย เวอร์
บอกรีบบอกรีบบอกรีบบอกมันรู้มันรู้มันรู้ทางนี้ เพลงมาเนาะ
เปอเปอเปอปีโยตากาลิกาบุกิโอเลซิซีนามินามิยา
เออจัดไปพูดเลยเออ
เอซาลากาซุโนเลซากุจา
เออ เอาเปิดดิน้อง
แต่ก็เปิดอยู่
อ้าวไม่ยินเหรอ
กูได้ยินได้ยิน
ปะ
ได้ยินได้ยิน
ตอนนี้ได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เพลงอะเพลงได้ยินปะ
ได้ยินเย้ตำรวจตามมา ยูฮูเวอร์ อู้ตำรวจประกันนั้นลอยมา ครับ เวอร์
โอ้ระบบ automatic
โอ้โหจาวิทแม่งขับดีว่ะ แต่ยังไม่พ้นนะจาวิท ตามติดไปแล้วจาวิท
ยังนี่นึงอย่าแต่
อู้
I got broads in Atlanta, the lean the family, credit cards in the scam,
ดูจาวิทขับรถ
legacies, family, wait and see,
คันเดียวจาวิทแค่คันเดียว
going a money, done it,
จิบกิ๊บน้อง
legacies, family,
จัดไปจาวิทลุย
Danny, selling ball, candy, man on the macho like Randy.
เว้ยจาวิทเอีย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้อง
เกือบตาย้
โอ
ไอ้ไอ้ตำรวจคันนั้นมันเสียวตูดเลยนะไอ้ตำรวจคันนั้นเลย
ไอ้เหี้ยวัตฟ้า
ไอ้ตำรวจคันนั้นมันเสียวตูดเลยนะเมื่อกี้
เสี่ยวนั้นนั่นน่ะ
Wait and see, look like a panda, going out like a Montana.
ไม่เท่าไหร่อะเนาะ
ไอ้เหี้ยโคตรสุด
เว้ย
Wait and see.
เดี๋ยวจาวิท มึงจะเหินตรงนี้หรือมึงจะทางตันเนี่ย
Clean out the macho like Randy. The chopper go out to the grammy. Pull up your planet. Killers understand me.
ปึ้ง
เรียบ
ไม่พังนะไม่พังนะรถนิดเดียวเองนะ
ไอ้เหี้ยรถทำไมรถมันอึดมันอึดจังวะมันกูขับรถมันไม่อึดเลยวะ กูน่าจะชนมั่ว
เอา
ว่าไงบัง
เมื่อกี้กูเห็นรถ อาร์ สามสี่
อ่านสิใคร
อาร์ สามสี่มึงชนปั๊มปะตรงตรงตรงตึกปูนนะ
เออใช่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 
กูติดกูติดอยู่ด้านบนเนี่ยเฮียตำรวจไม่กลัวส้นตีนจัด
มึงติดอยู่ด้านบนเหรอ
เออติดอยู่หลังคาปั๊มอ่ะเมื่อกี้
ติดอยู่หลังคาปั๊ม
<laughs> หลุดมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเฮียสมชายมาก่อน
เออ
เอ้ยตัดลงดาว TikTok เลยนะเมื่อกี้ ช่องพี่นะช่อง้พี่นะเสือเสือไม่ตั้งนะเสือไม่ตั้งนะ
โอ คนเท่เลย เออ ไม่กูอัดย้อนหลังไว้ละ
เชี่ยววัตฟ้าโคตรเวอร์เวอร์มาก
ไปน้องไปตู้
เป็นไปได้ไงอ่ะไอชิปมึงโกงความตายเหรอ
โอ้ ธรรมดา กูไม่ต้องอัดของพี่เสือว่ะพี่เสือเห็นระเบิดตู้มผมไม่เห็นอะ
กูเห็นกูเห็นแล้ว
เห็นปะเห็นข้างหลังว่าตอนเอฟเฟ
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
คือไอเนี่ย
กต์อะตอน
นี่เปิดอยู่
คือท้ายรถมึงอ่ะมันมันมันผลไปแล้วมันระเบิดต้ม
ตู้มขับเสร็จอะ ใช่
หน้าจอกูอะระ
ก็ไม่ตัดของพี่เสือว่ะ
ระเบิดแบบ แต่ถ้าเป็นกูกับไอไอเสือขับอ่ะคือเราคือตายทั้งทั้งทั้ง
ผม
อืม
ทั้งหมดนะเว้ย
เฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันฟุกด้วย
หน้าหน้าจอมึงอ่ะหน้าจอมึงมองไม่เห็นใช่ปะ
ใช่พอแบบมันระเบิดพอดีเว้ยแบบตู้มเลยมันเฉียดนิดเดียวเอง
เฮีย แม่งโคตรเถื่อน แม่งเถื่อนจริงไอ้อะ ดีมากจาวิทพากูจบปูนเรื่อยๆเลยมีมึงกูน่าจะจะรอดละ เอ้ยเดี๋ยวมาใช้บริการช่าง Chipper หน่อยดิอยากไปเจอ Chipper หน่อย อยากไปใช้บริการช่าง Chipper อะ จาวิทมึงโกอยู่ปะเนี่ย
ก็ดิ
โอเค รอแป๊บ
request ทาง Chopper จะ
ก็ดิเหี้ย ยังไม่ถึงเลยอยากได้สองหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย
จะถึงเบ้า
ไม่รู้อ่ะ
ถึงเปล่าให้ช่วยเปล่า
เย็ดเย็ดช่วย
เอาเบ้าลงลงเบ้า ลงไหม ไอชิปลงไหม
ไหนพี่พี่ไม่ต้องลงพี่ไม่ต้องลง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นขึ้นให้มึงไง
เฮ้ยเหี้ย
เออ
เบอร์
เดี๋ยวขึ้นกลางวันให้เปล่า
เฮ้ยเบอร์
ไม่ไม่ให้กูขึ้นให้เบ้าส่งส่งมาดีเดี๋ยวขึ้นกดลงเบอร์ขึ้นให้เลย
ไม่เอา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 สี่จะสี่ชั่วโมงแล้วไม่ต้องหรอกมันไม่ถึงก็ไม่ถึงไม่ต้องไปฝืนหรอก
เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะโอกาสถึงก็มีนะเว้ยทำไปเล่น
พี่ stream ไปดิ
ครับกูดูกันสิ ไอ้ปูนเสร็จแป๊บนึง
ผมไม่มีปูนแล้วผมขี้เกียจจับ
ถึงเวลาที่ต้องเสี่ยงดวง
นะแล้วก็ชิปมึงก็ใส่ไว้เยอะแล้วก็ยัดตู้ไปด้วย
เออ
นั่นแหละ
เสกให้กูเยอะด้วย จะได้มีตีตลอด มันใช้เงินเท่าไหร่คนดูพันหนึ่งปะ ยาฮูไปดีปะ ไปเพื่อน
ฮัลโหลครับพี่ชายขอยืมขวดน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ขวดน้ำ น้ำหนึ่งครับ
ขอยืมขวดน้ำหน่อยแป๊บนึงได้ไหมครับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
โอเคขอบมากครับ
เรียกอะไรครับ
เอ่อหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
นี่ครับ
ขอบมากครับพี่ชายขอบมากครับ
ครับผม จาวิทลุย กูได้คอนเทนต์แล้วจาวิทขับรถรักปลาสมิธนะครับเราดูหนังกลับมาฮะ พี่โคตรเท่เหมือนจอร์ดี้เวอร์ พี่ดุยมาครับ ดาวดวงใหม่ที่ TikTok จัดไป เราจะกลายเป็นดาว TikTok ละ
เอ้ยไม่ต้องพิมพ์ว่าจาวินนะน้องพิมพ์ว่า
อ๋อ
Chipper อย่าไม่ดัง
ได้ได้ ได้ได้ได้ จาวิทวงเล็บ Chipper
<laughs>
ระบบจาวิท เฮ้ยพวกพวกมึงอย่าเปิดเพลงอะไรที่มันมีลิขสิทธิ์นะบางบางทีกูไม่ใช่กูขี้เกียจตัดไอ้เหี้ยกูจะตัดลงด้วย
อย่าเดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูเปิดแป๊บนึง
คือแบบจกยาวๆเลยชิป
ทำคลิปเลยเหรอ
เออทำคลิปลง YouTube เลยแบบเหมือนแบบว่าแบบ โชว์วิธีการขับรถของ Chipper
อย่าเปิดระบบจาวิท
เมื่อชื่อคลิปว่าเมื่อสมิธเรียก จาวิทวงเล็บ Chipper มาขับรถให้หนี หนีตำรวจจกปูนนี่เป็นไง
เย็ด
มึงใช้คำว่าเรียกไอ้เหี้ยมึงต้อง
เฮ้ยเอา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 
อย่าจาวิทเป็น เอ ไอ นะเว้ยเพื่อน
เดี๋ยวกูยังไม่ทันจกเลยตำรวจมึงตามตูดมาแล้วหรอ เฮ้ยไอไอไอเฮ้ยลุง
ไอ้เรื่องลง
มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะ
ปตทปตท
ปตท
ปตทโลเปสเออปตทโลเปสไอ้เหี้ย
โง่นะโง่นะ จกแม่งเลยจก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 
เออ ปตทบอกปตทรอก่อน ผมให้น้องซ้อมยัดแล้วครับซ้อมต่อยยัดอย่างเดียว ผมบอกให้น้องซ้อมซ้อมแบบซ้อมต่อยยัดอย่างเดียวอะ เอาจริงนะเว้ยสกอตมึงว่าถ้าสมมุติว่าเราเราจกปูนใช่ป่ะ แล้วแบบว่า
พี่ตะกอนได้เท่าไหร่แล้ววะ ไม่นิบอสอ่ะ
สี่ห้าแล้วว่าถึงสี่ห้าป่ะสกอตสกอต
ถึงแล้วมั้ง
จกจกได้กี่ลูกวะ
ได้ยินกูปะเนี่ย
ถึงสี่ห้าป่ะ
ไม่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 สี่หมื่นสี่หมื่น
ยังไม่ถึง เอามึงสัญญาเดียวกับกูแล้วเหรอ
เร็วกันจังอ่ะกูนี่ได้โคตรน้อย
ไม่กูยังไม่สัญญา
ไม่มึงเอามึงไม่สัญญาเดียวกูแล้วมึงได้สี่หมื่นทำไมอ่ะ ไม่เอาสี่ห้าไปเลยอ่ะ
เออสัญญาเก่าไม่ใช่หรอ
อ๋อสัญญามันหมดเดือนนี้แล้วนี่สัญญาไอ้สกอตหมดเดือนนี้เราต่อสัญญาใหม่ เพราะสัญญาเดือนที่แล้วมันได้สองหมื่นห้าเองนี่ใช่ไหมสกอต
ใช่เพื่อน เฮียเดือนเดือนที่แล้วกูแบบกว่าจะบดไปถึงไปถึงได้เฮียตอนแรกคนดูกูแม่งหกร้อยสัตว์
อ๋อเดี๋ยวนี้เด็กชอบไงเด็กชอบโค้ชสก๊อต
ใช่เอ้ยนี่นี่นี่เอาให้หมด
เฮ้ยเฮียมึงเอาหมดตึกเลยไหมน่ะ
มั่นใจในตัวจาวิท เจ้ากูคนละห้าลูกหกลูกไปเลย เมื่อ Chipper เปิดระบบจาวิทจัดไป
เอ้ยมึงบอกมึงบอกพวกมึงส่งไฮไลท์หน่อยดิกูจะทำ
ไฮไลท์พวกกู
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ไฮไฮไลท์ลีกอะนะ
โอ้ไม่มีอ่ะมีแต่ลูกน้องลูกน้องผมส่งไปหมดแล้วเมกง
เออ
เออกูคัดแล้วไอ้พวกนั้นน่ะพวกของเมกา
เมกาอะไรเงี้ย ได้ไหมได้ไหมติด top ป่ะติด
โลเปส
top ป่ะ
มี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 ติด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 แน่นอน
เอ้ยนี่แต่ทำไมแบบว่าแบบว่าไม่มีรายสัปดาห์มั้งหรอติด top อะไรอะซันซันซัดอะไรอย่างเงี้ย
มึงเอามึงเอาแบบว่าไอ้สมชายยงตีนป่ะยงตีนผู้หญิงอะ สมชายอะแม่งเตะผู้หญิงตับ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 เตะเตะจนตายอะ
ฮะ เชี่ยจริงดิ โหสุดจัดสมชายเอ้ย
มันมีท่า
ผู้หญิงก็ไม่เว้นหรอวะ
เออผู้หญิงมีเหรียญไงแม่งเตะแบบตับตับตับตายอะ
ใช่ จอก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 มันมันมันไม่มาทำไงอะ
เอาอีกเหรอ จัดไป
เนี่ย
ไอชีมึงเลขอะไรอ่ะ
เด็กไหนไม่ให้ไม่เอา
ไม่ไม่กูไม่กูไม่ได้จะ
ยา
เฮ้ยกูปล่อยมึงไม่ได้เพื่อน
ให้กูถามเฉย
หนึ่งห้าห้า
โอเคกูแค่ถามให้ไปงั้นนะ
ปล่อยมึงไม่ได้มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไปดิครับน้องไปดิครับน้อง
มาดิ แป๊บนึงเปิดระบบอยู่ โอ้ยเหี้ย
แล้วเข็มขัดได้นะน้อง
กระจกแม่งแตกมาแต่ไกลเลย เอฟตำรวจ ตำรวจ
พลาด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 
พลาดตำรวจพลาด
ตำรวจพลาดนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ไปมันในคลิปเลยไปไป
เอ้ยเออธรรมดาน้องชา
ไอ้ตำรวจดิตำรวจดิ
ย
จะงงเลย เอายี่ตำรวจคันนั้นมาอีกคันหนึ่ง
เหมือนได้ไงวะโอ้
เออ อ๋อนี่คือจาวิทคำนวณมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ถือว่าดี มันมามันมามันมา ตามอยู่คันนึง
แว
แอ
ว
วแอว
I'm gonna burn, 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 burn them all to the ground, all to the ground.
เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้ตำรวจชนยับเลย กูต้องไปหัดขับรถแล้ว
บักชอบมันนีบักชอบมันนี เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
เออ มันเห็นมันเห็น มันจะพัง
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เอฟ เอฟเอฟเอฟ เอฟ มันจะพังรถตำรวจจะพัง ยูฮู อู้ตำรวจตามมาตำรวจตามมาเวอร์ลงเป๊ะเฮ้ยตำรวจคว่ำคว่ำ รถตำรวจคว่ำจริงเว้ย อิบหายแล้ว
นิดนึงนิดนึงเก็บทรงอยู่เก็บทรง
ขอความแรงขอความแรง
โอ้โห
กระแทกไม่ขึ้นเลยสัตว์
โอ้ย โอ้ย
ถอยหลังไปชิปถอยหลังไหม
เลือดกูลดแทน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้
สวย รอดไป
ไอ้ รถ ไอ้รถไม่พังได้ไงวะ
เออ
จนโคตรแรง
ไอ้เหี้ย ไม่ทำไมมันชนเยอะทำไมรถไม่พังทำไมกูชนแบบหรือว่ามันไม่ใช่มุมมันวะ
เปิดก๊อตไอ้สัตว์
เปิดอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เปิดเหี้ยมันรถอยู่มันรถอยู่มันรถอยู่ไหนเห็นป่ะ
เอ้ยเนี่ยดูดิมันยังมีเลย
เออทำไมรถมันอึดขึ้นวะกูงงเลยนะเนี่ย เจอช่างตรงนู้นนะช่างนู้นนะเออช่างอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ช็อปปะนี่จังช็อปปะนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตามรถหน่อยครับ
เอามาไหนครับ
ซ่อมรถเหรอ
ใช่
ไหนมึงบอกมึง request ช่าง Chipper เหรอ
ไม่ไม่เราต้องเอาช่างนี้ก่อนตอนนี้แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน
โอเค
เท่าไหร่ครับช่างเลขอะไร
สี่ร้อยค่ะ สามสองแปด
มึงกิบปูนให้เขาก็ได้นะเพื่อน
ไม่ไม่ปูนมันสำคัญเว้ยเพื่อน
ได้
โอเคโอเค
ตอนเนี้ย สำคัญกับตัวกู
เอาไปเก็บดีกว่า
ช่างช็อปอู้งานอยู่อ่ะ
ฮะช่างชอบอู้งานเหรอ
ใช่ รับอยู่สองสามเคสหายไปเลย
หืมติดหลีหรือเปล่า
ประมาณนั้น
นั่น
เรียบร้อยค่ะ
อุ้มจกไม่ได้นะฮัลโหล
ตกจากอะไรอ่ะก็กูไม่ได้จกอ่ะ
แค่เปิดระบบจาวิ
เออ
เอ้ย เฮ้ย เพลงนี้โหชอบเลย แต่สกอตไม่มีว่ะงง
ไอชิไอชิปว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะเพื่อน ไอชิป
ว่า ไม่เพลงมันไม่มีสกอตอะ
ไหน
สกอตสกอตนั้นเป็นโค้ชอยู่เสมอ
ให้ชิปเปลี่ยนเนื้อให้
โอเป๊ะจริง
เฮ้ยขอขอน้ำหน่อยดิไม่มีน้ำอ่ะไอ้ทองยอดขอน้ำหน่อยดิ
แป๊บนึงเอาเลดบูกับหัวเราะให้โรเจอร์
สามศูนย์สอง น้ำเปล่าคนหนึ่ง สามศูนย์สอง
เพลงอะไรนะโร
เลขสี่ห้าแปด
เอา เอ ไอ ไม่ใช่ A ขอโทษที พิมพ์ผิด ตำรวจตำรวจคงงงอะเนาะว่ามันคืออะไร
ดีมากดีมาก
โอ้ เอาเลดบูออกมาขวดเดียวแป๊บนึง
อ่ะกูมีผีเลยเหรอวะ
สี่สี่ห้าแปดใช่ไหม
ใช่
เอาไป
เองเอาปูนเก็บก่อน
เอ้ยพี่ขวดน้ำผมมาพี่
เขาเรียกว่าขโมย
ฮะเราจะเปิดตู้ไงน้อง
ไปซื้อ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  <coughs> ดาวิดอยู่เปล่าอยู่ใช่ไอ้สกอตไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ เพิ่งเข้ามาอยู่ดีประตูก็หาย
เออมันเป็นงี้แหละ
รถรถสีเหลืองเข้าไปกิน
โลเปสสุดสีดำเท่านั้นโอ้โห ผมจะตัดจบเยอะ
เอาแบกเพื่อนเอาแบกดิ
ได้ได้ ผมจะตัดจบอยู่แล้วเนี่ย ดีได้ปะ ประตูมันเปิดน่าจะเห็นอยู่แล้วมั้ง พอดีว่ามันไวก่อนนะไอไวก่อนเอ บอสคือนาเคน
เธอบอกสาวๆที่อยากขอสติพี่บอกไปแล้วให้ชีรอตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันเค้ก is coming ฟังมันคอมโบไม่มีคนโบพวกกระจอกอยากจะโดนอัปเปอร์มือขวาซัดให้
เอาสูตรแดงเดี๋ยวต้นตลับเวอร์
ลองยามาโนสมิธเป็นสมองพอสั่งการนำเสมอลองเอ็กบอกกูพร้อมพอสั่งทับนำเสนอเจ็ดเปอร์เซ็นต์สนาพอสนามองไปเยอะดุกดุยกับเคียบจะลาพวกมึงเออว้าวว้าว
เฮ้ยชอบชอบชอบเนื้อ
ชี ดูให้ซัดจะจบโล
เฮ้ย
กระตุกกระตุก
ให้มึงโชว์ตัวพวกเจ้าที่อยากโตพวกกูเอาที่เหยียบหน้าโตที่มึงที่อยากโตสูตรก็เหมือนแต่ในสกิลมึงอยากโชว์
เฮ้ย พี่ดุยไม่มีนะพี่ดุยไม่มีนะ
มันโนมาลองทุกเรื่องมัน นึงจะลองมึงจบโล
เดี๋ยวตำรวจแม่งร้องอีกไอ้เหี้ยอุ้มขับอีก
บอกกูว่าน่าคิด
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
แต่บอกกูไม่เคยคิด
งั้นเอาไอ้สกอตหา
ตอนบอกกูว่าไม่เคยขอสิเป็น
ต้องเอาสกอตลงหน
เออทำเหมือนตะกอนครับนู่นให้ตะกอนอุ้มหนุนมึงให้มันให้มันอุ้มไม่ได้ตะกอนมันเป็นคนจกมึงให้มันมึงไปอุ้มมันอ่ะ
เออได้
เออ
<laughs> โชคดีสกอต
ให้เหมือนตะกอนเป็นคนขับอะไรเงี้ย ไม่เราไปเป็นสูตรแดงอ่ะสักพักใหญ่ครับ
แบกคุณนะ <coughs> ชิปเอาแบกนะเพื่อน
เออถ้าตอนเช้าเดี๋ยวผมบอกอีกที
ได้
น่าจะแบบ
ตำรวจมาแล้วนะยังจะจบเหรอ
ครับครับจะจกอะไรก็จกไปแล้ว
ตำรวจครับ มัน
อ๋อโอเค
ที่จริงจกสองนะผมไม่ได้จกนะผมเอาคอนเทนต์ได้ไหม
นั้นนั้นจกเปล่าจะจกต่อเปล่า
ผมไม่ได้จกครับผมไม่ได้จกครับ
ไม่จกแล้วไม่จกแล้วจกแค่นี้พอ พี่เกจกเยอะ
เออ
เฮ้ยตำรวจเหยียบคนตาย ตำรวจหยิบเหยียบเหยียบระบบ เอ ไอ ผมแตกอ่ะ เออ
ระบบ เอ ไอ ขับนะ
อันนี้ระบบ
เอ๊ะ
เอ ไอ ครับระบบ เอ ไอ ครับ
พร้อมยัง ครับ
ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันเค้ก
อู้รถตำรวจความ
is coming แค่ก็รู้ว่ากูเป็น
โอ้โห
อื้อหือเชี่ย
คนหนึ่งช็อต
เรียบร้อยแม่นเฉียบสวยตำรวจ
โคตรคมเลย
ตอนบอกกูว่าไม่เคยขอสิเป็นเธอบอกสาวๆที่อยากขอสติพี่บอกไปแล้วชีรอตอนนี้
เชี่ยสะบัด
รถมันแตกมันคือทำอะไรไม่ได้หรอกสะบัดเยอะอยู่
เพราะว่า
แต่กูยังมั่นใจในระบบ เอ ไอ กู เอ ไอ อย่าทำให้ป้าผิดหวังลูก
แตก
แตกอะไรไม่แตก
แตก แตก
ไม่แตกอย่าเพิ่งยิงดิเดี๋ยวแตก
แตก แตกไม่แตกไม่แตก
เอาเอาเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งค้างดิอย่าค้างดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเวอร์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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเว้ย เอ ไอ ผมไปไม่เป็นแล้วเนี่ย เอ ไอ ผมรวนแล้วเนี่ยโดนช็อตเนี่ย ตำรวจดูช็อตนี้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 
ไม่มีช็อตอะไรทั้งนั้นแหละ
หมดแล้วเหรอระบบหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไม่จอดขอปั๊มนะต้องไม่จอดขอปั๊มนะ
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
จอดอะไรอ่ะ มันบัมอะไรเงี้ยเขาห้ามบัมไม่ใช่หรอเขาแบบกันหน้าไม่ใช่หรอ
สี่ล้อครับสี่ล้อ
Came from the bottom,
เออมันบั๊มแล้วแล้ว เอ้ยเอ้ยอดีตตำรวจ
จะบังตี
โทรไป ผมมั่นใจว่าไงต้องรอดอยู่แล้วระบบกูไม่เคยทำให้ผิดหวัง สวยระบบ
หลอกลวดหลอกลวด
หลอกตำรวจแต่ตำรวจบอกกูไม่โดนหลอกไปต่อ ตำรวจสู้เขา สวยตำรวจดันได้หน่อย
ลบ
เฮ้บ เฮ้บโอ้ย
ระบบ เอ ไอ ขอตึงกว่านี้
เฮ้ยระบบแรงก่อนตึงกว่านี้
ได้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 
ตำรวจดูดูช็อตนี้ ดูดูช็อตนี้โอ้โห
โอ๊ย
เฮ้ยปูนตรงนี้มีด้วยเหรอวะ
ไหนวะ
จำไว้นะตรงนี้มีปูนจกได้
เออว่ะมีมีมี
อ้าว กูโดนยิง ตำรวจ เอ ไอ ระวังระวังเห็นไหมน่ะ
เออ
เอ ไอ โดนจับ
ตำรวจ เอ ไอ ตำรวจดู เอ ไอ ข้างหลังตำรวจดู เอ ไอ ข้างหลัง
เอ ไอ มันขโมยรถ เอ ไอ ลงก่อน
เอ้ยก็ลงอะไรก็ไปด้วยกันนี่
เอ ไอลง
ก็ลงก่อน
ไอไอขับรถให้
รถก่อนให้เอาคนเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิ่งล่าง
ก่อน
สิ่งรถข้างรถนี้แล้ว สิ่งรถแล้วว่ะโอเค ไป
เดินขึ้นหน่อยฮัลโหล
เฮ้ยน่ารักว่ะ
ไปไอไปเลย
<laughs> เบาเบาเบาเดี๋ยวก็ร้อง
ตำรวจอุ้มกันมาตำรวจอุ้มกันมา ตำรวจบอกไอ้เหี้ยมึงเล่นเหี้ยแล้วเฮ้ยยังไม่ได้อุ้ม
เอ้ยเอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์
เอ้า เอ้า
ตำรวจบอกเหี้ยอะไรเนี่ย กูมาเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปดีกว่าคุณตำรวจ
น่าจะเป็นระบบใหม่แหละรถขับเอง
อืม
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ถึงบ้าถึงบ้าถึงบ้า
ไปตึงอยู่ตึงอยู่แต่ก็ไม่ตึงเท่าอันเนี้ยผบทาโก้อะ
ขอลงรถกูขอลง กูขอลงรถกูขอลงรถขอลงรถ
จากเห็นผบ
ครับ
กูขอลงรถ
ทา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 แก้มมาดิ
ขอลงรถ ตึ้มกูลงรถ
ทากายา
นั่น
ไปไป
ทาทาโกยากิ
ไปดีกว่า
ไปไปจิ๊บสวยน้องจิ๊บสวยน้อง สวย สวย ระบบ เอ ไอ ขับรถตำรวจใช้กล่องขึ้นมาจับกูบนหลังคาไม่ได้นะครับโหล นอนนิ่งๆอยู่ในปั๊มเงิน ทุกคนคนดูลองไปฟังไอชิปดิลองลองไปฟังดิว่าตำรวจเขาจะว่าไอชิปว่าไงบ้างลองไปฟังชิปดิ <coughs> ลองไปฟังชิปดิว่าตำรวจเขาจะว่าไงบ้างลองไปฟังชิปดิไปฟังดิไปฟังดิไปฟังดิแบบคนดูดูอยู่ไปฟังชิปดิ ตำรวจเขาจะว่าไอชิปเป็นไงบ้างลองไปฟังไอชิปดิ นี่ใครโทรมาใครโทรมา กูไม่มี หมุนตัวไม่ได้คนดู ตำรวจว่าแต่มันกำลังมาหาพี่ <laughs> กูไปแล้ว กูไปแล้วเจ้า ไม่เจอหรอกปิดไฟ ไฟออกไฟออก มันไฟ ไอ้เหี้ยมันไฟติดมือ มันไฟติดมือ เฮ้ยเสียงรถ เฮ้ยใครวะล่ะไอ้เหี้ยใครวะ ฮัลโหล
รถกันนะ
เฮ้ย เอ ไอ มึงมาอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอะมาอะไรเงี้ยก็กูกูเห็นมึงตกรถอ่ะ
ก็ดีแล้วไอ้มึงก็ปล่อยกูไปดิ
ว่าไงครับคุณตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจ
คนบนรถคุ้นๆอ่ะ
ไปแล้ว
ได้สกอตได้สกอตอ่ะ
จับโดนจับ
โชว์เหิน โชว์เด็กมาน้อง ฮึบเอ้ยตำรวจไม่เหินตำรวจลง แต่ นะตำรวจลดความ
โง่นะโง่นะ อัดแหละสมิตี้
โอ้ กูสาปล่อยตัวเองล่วงตายแบบปล่อยตัวเองล่วงรถ